บนแพลตฟอร์มของ LINE เองมีผู้ใช้กว่า 47 ล้านคนทั่วประเทศไทย ทำไงให้การเงินอยู่ในมือเขา ให้การเงินใช้ได้สะดวกขึ้น จะโอนจะจ่ายจะเช็คบัญชีทำใน LINE ได้ครบหมดเลยนะครับ เรามองเศรษฐกิจไทยวันนี้เนี่ยก็มีความลำบากมากขึ้นนะครับ มีคนที่ต้องการเงินทุนในการหมุนเวียนชีวิตเยอะขึ้น เราเรียกว่าวงเงินให้ยืม ปล่อยวงเงินให้คนได้เยอะขึ้น เราอยากให้ตรงนี้เข้าถึงคนได้กว้างขวาง เพื่อให้คนสามารถเอาไปนำไปใช้ในเวลาที่เขาอาจจะต้องการสายป่านในช่วงไหนเราก็สามารถถอนเงินมาได้ครับ จริงๆ หัวข้อหลักๆมี 2 อย่างนะฮะ อย่างแรกเราเรียก banking หรือจริงๆเป็นเงินบัญชีเงินฝากนะครับ ซึ่งเป็นบัญชีเงินฝากที่เรา work กับทางธนาคารกสิกรไทย หลักๆ ก็สามารถเปิดบัญชีเงินฝากที่ต่ออยู่ใน LINE ได้ หรือใครที่มีบัญชี KBank อยู่แล้ว ก็สามารถเอามาต่อเป็นช่องทางที่เราเชื่อว่าสะดวกขึ้นและใช้จ่ายได้ง่ายขึ้น ยกตัวอย่างง่ายๆเลย โอนในแชทเรามักจะคุยกันใน LINE อยู่แล้ว ก่อนที่ต้องสับแอปไปเพื่อทำการโอนวันนี้เราอยู่ใน LINE อยู่แล้ว อยากโอนคุยกับใครอยู่ก็กดโอนไปให้เขาได้เลย เขาก็จะรับสลิปแล้วก็มี confirmation นะฮะ มีการแจ้งเตือนเงินเข้าเงินออกสะดวกสะดวกง่ายๆในสไตล์แชทของ LINE นี่แหละครับ เรื่องแรกคือในความการเข้าถึงคนให้กว้างขึ้น ในส่วนหนึ่งของความง่ายเนี่ยก็เป็นความกว้างนะครับบนแพลตฟอร์มของ LINE เองมีผู้ใช้กว่า 47 ล้านคนทั่วประเทศไทย ทำไงให้การเงินอยู่ในมือเขา ให้การเงินใช้ได้สะดวกขึ้น เราก็เลยหาวิธีเอาธุรกรรมการเงินเดิมๆที่ใช้กันอยู่แล้ว มาปรับเปลี่ยนให้มันง่ายขึ้น จะโอนจะจ่ายจะเช็คบัญชีทำใน LINE ได้ครบหมดเลยนะครับ เรื่องที่ 2 อาจจะเป็นเรื่องที่ลึกขึ้นไปอีกนิดนึงคือว่าเรามองเศรษฐกิจไทยวันนี้เนี่ยก็มีความลำบากมากขึ้นนะครับ มีคนที่ต้องการเงินทุนในการหมุนเวียนชีวิตเยอะขึ้นเลยผลิตภัณฑ์ที่ 2 เป็นผลิตภัณฑ์ไฮไลท์ของเราอีกตัว เราเรียกว่าวงเงินให้ยืม จะเป็นครั้งแรกที่เราจะอยากแจกวงเงินให้ทุกคนอยู่ใน LINE นะครับ มีวงเงินที่คนจะมายืม LINE ได้ เราใช้คอนเซปต์ว่ายืม LINE ง่ายกว่า LINE อยู่ในมือคุณเข้าไปสมัครได้เลยนะครับ เราก็จะใช้ข้อมูลต่างๆ เพื่อประมวลผลนะฮะ เราอยากให้เข้าถึงคนกว้างขึ้น เรามีข้อมูลฐานจาก KBank เรื่องธุรกรรมการเงินต่างๆ เรามีข้อมูลพฤติกรรมลูกค้าที่อยู่ใน LINE ที่เราเอามาช่วยเข้าใจลูกค้าได้ใกล้ขึ้น มาประมวลผลความเสี่ยงเพื่อที่จะสามารถปล่อยวงเงินให้คนได้เยอะขึ้น เราอยากให้ตรงนี้เข้าถึงคนได้กว้างขวาง เพื่อให้คนสามารถเอาไปนำไปใช้ในเวลาที่เขาอาจจะต้องการสายป่านในช่วงไหนเราก็สามารถถอนเงินมาได้ครับ จริงๆก็เป็น 2 โลกที่อาจจะดูเหมือนต่างกันแต่ก็ไม่ต่างขนาดนั้น แต่ก็เป็นโลกของสถาบันการเงินใหญ่อย่าง KBank นะครับก็จะมีความที่ต้องปลอดภัยแน่นอนต้องเสถียรนะครับ KBank เป็นแบงค์ที่มีความพัฒนาเทคโนโลยีมาเยอะเป็นแบงค์ดิจิทัลที่คนใช้เยอะมาก ตรงนั้นเราก็เอามารวมกับความเป็นบริษัท tech ที่แท้ true อย่าง LINE เอง มองอะไรเนี่ยมันต้องง่ายต้องไวต้องเร็วนะครับต้องเข้าถึงได้ก็มารวมกันเลยได้ประสบการณ์ที่ง่ายและประสบการณ์ที่ปลอดภัยนะครับบอกว่ายากไหมทำงานก็ไม่ได้เรียกว่ายากดีกว่าเรียกว่าต้องเอาสิ่งที่ดีที่สุดของสองฝั่งมารวมกันเป็นบริการนี้ออกมา ก็อยากให้ทุกคนมาลองใช้ดูว่าบริการที่เราคิดว่าง่ายขึ้นเข้าถึงคนได้มากขึ้นเป็นยังไงบ้างครับ